โอ้ยหน้าหวานจังเลย โอ้โหนอนราบกับพื้นเลยแล้วเนี่ยชอบลูบด้วยนะเนี่ยฮะ ใช่ไหม ถ้าลูบแบบนี้นอนแบกกับพื้นเลยเนี่ยโอ้ เหมือนผ้าเลยเนี่ย ขนก็ยาว หน้าก็หวาน ขนก็ยาวหน้าก็หวานน่ารักน่ารักเลยเนี่ยโอ้ยใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็รัก นะใช่ไหมใครเห็นใครก็รักนะหน้าหวานหวานอย่างนี้ได้ไหม เอ้ย หน้าไม่อยู่หน้าไม่นั่นเลยนะเนี่ย ฮะเหมือนกับฟิวเลยกับฟิวนี่หน้าไม่รับแขกเลย
ไอ้นั่นหน้างอ
เออ
หน้าโหดที่หายเลย
หน้าโหดอันนั้นหน้าโหดอันนี้หน้าหวานเนี่ย น่ารักจริงๆหน้าขาวด้วยนะเนี่ยฮะ หน้าขาวด้วยนะเราเนี่ยใช่ไหม หน้าขาวด้วยหน้าขาวน่ารักน่ารักโอ้โหดู หลับกับพื้นเลยนะเนี่ยฮะ นอนหลับกับพื้นเลย ไม่ไปไหนเลยชอบลูบ <laughs> แต่ได้ลูบแล้วนอนกับพื้นเลยเนี่ย ถ้าลูบหัวลูบตัวนี้นอนราบกับพื้นเลย น่ารักจริงๆเลย ชื่ออะไรเนาะเราในชื่ออะไรเนาะ
คือฟ้าบอก
ชื่อ น้องฟาดเหรอโอ้ยน้องฟาดนะพี่ชื่อปื๊ดใช่ไหม พี่ชื่อปื๊ด น้องชื่อปาดโอ้ น่ารักน่ารักน่ารัก มาแล้วพ่อมาแล้วนอนราบกับพื้นเลย นะ เนี่ยนอนราบกับพื้นเลยเนี่ย เออ น้องปาดก็นอนราบกับพื้นเลย <laughs> ให้ลูบเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำได้อ่ะพอเนี่ยเขาจะประกอบเลย
น่ารักจริงๆน่ารักมากๆเลยไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหมครับไปเที่ยวไหมครับ
ฮะ
ไปเที่ยวกับพี่ปื๊ดไหมครับ ฮะ พี่ปื๊ดเขาเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วเนี่ย
หนูอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ ปื๊ดเขาเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วเนี่ย ฮะ ไปไหมโนนพี่ปื๊ดเขาจะไปแล้วโนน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 
ไม่สนใจ
ไปแล้ว
หนูอยู่ตรงไหนวะ
พี่ปื๊ดเขาจะไปเที่ยวแล้วนะ น้องฟาดหน้าหวาน หน้าหวานหวานนี่เย้ย หาพี่ปื๊ดเหรอฮะ หาพี่ปื๊ดเหรอนั่นพี่ปื๊ด พี่ปื๊ด แหมอยากให้รูปจังเลยนะเนี่ยฮะอิสาน้องอะดิ ไปแล้วนนไปอ้วน
เปิดประตูให้มันหน่อยพองนะเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
ฮะอิจฉาน้องเหรอ
จะเข้าบ้านแล้ว
เออไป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 เที่ยวไป เร็วไปเร็วเร็วไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวไป น้องปืดอิจฉา พี่ปืดอิจฉาน้องอิจฉาน้องอันเนี้ย
เอาโทรศัพท์เข้ามาดิน่ะ โทรบอกมันไม่ได้น่ะ
น่ารักจังเลย
พี่เด